ท่านรองค่ะ
ครับ
อ่าโยกครับโยกรถมาถึงที่หมายปลายทางอย่างปลอดภัยแล้ว
ก่อนจะลาขอคำสัญญาสักหน่อย จะจะคอยและหาเวลาพบกัน ชั่วโมงรัก
มีเวลาแสนสั้น
อ่าสนุกครับ
อยู่ด้วยกันโอ้มันมันกับเดียวเดียว
เดี๋ยวเดียวจริงๆค่ะ
ใครเต้นโชคดีปีใหม่ทุกคนครับถ้าใครก็โยกตัวครับ
ลาเมื่อมา
ชุมนุมล้อมพลังเปรียบเช่นดังได้ขึ้นสวรรค์เลยเทียว
ร่วมบันเทิง
ใจระเริงหายเปลี่ยว จะเลเลี้ยวคู่ใครก็แจ่มใสดี
บอกโชเฟอร์เขาแถมเลยโชเฟอร์เขาแถมเขาวิ่งไม่จอดช้าลงบอกเขาแถม
พออ่าเราเพิ่มโบนัสให้พลเลยผัดแถม
เข็มนาฬิกากำหนด
จำต้องงดเสียงเพลงบรรเลงเสียที หมดเวลาจำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกัน ขอบคุณโชเฟอร์ขอบคุณคนขับรถที่พาเราเดินทางอย่างปลอดภัย ขอบคุณจริงๆค่ะ
เดี๋ยวต่อด้วยมาก่อนแก่นนี้ทุกคนเลยนะคะ
ขอบคุณโชเฟอร์เราทิปให้แล้ววนอีกสักรอบ
ได้เวลา
ยังไม่กลับบ้านวนอีกรอบ
นาฬิกากำหนด
อ้าว
จำใจงดเสียงเพลงบรรเลงเสียที หมดเวลาจ
จำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดี แล้วมีโอกาสพบกัน
เขาทำไมทางอบต
เขาคนเขาไม่เลี้ยวออกในแก่นนคร
เออไกลกว่าเดิม
ออกทางบ้านผมเลย
ครับไกลกว่าเดิม
ขอขอบคุณที่ให้โอกาสได้รับใช้
อ่า
เช่นกันครับ
ต่อด้วยมาร์คขอนแก่นวิทย์เลยค่ะท่านรอง
อันนี้เป็นเป็นเรื่องของ.